ภาพหลุดโป๊ะเวียร์ ศุกลวัฒน์กับสาวคนใหม่ดูแลกันดีดีหลังจากเลิกราปิดฉากรักเก้าปีกับนางเอกช่องมากสีพระเอกสุดหล่ออย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ขอ move on กับคนรักครั้งต่อไปซึ่งหนุ่มเวียร์ก็ได้ขอยอมรับว่ามีคนคุยๆอยู่เป็นสาวนอกวงการซึ่งจากนั้นก็มีชาวเน็ตถูกจับตามองมาโดยตลอดกระทั่งล่าสุดหนุ่มเวียร์นั้นตกเป็นประเด็นข่าวเมาส์อีกแล้วเมื่อเพจดาวจุมาร้อยแปดนั้นหลุดว่าวันนี้อยู่ก็น้ำตาจะไหลไปภูเก็ตกับใครผมหญิงสั้นคนนั้นคือใครคนที่สามีบอกว่ากำลังคุยๆอยู่นี่เองนะสิ move on ไว้ไม่ผิดแต่บอกยังทำใจไม่ได้คนนี้ก็คือคนเดียวที่พาไปดูที่ดูทางตอนเลิกกับนางเอกใหม่ๆชะโอเคสวยอยู่หนูยอมให้ก็ได้และแน่นอนว่างานนี้หวยก็ไปออกที่หนุ่มเวียร์เต็มๆเพราะว่ามีคนเห็นพระเอกหนุ่มกับสาวคนหนึ่งไปไหนด้วยกันขณะที่รายการเพจมันบันเทิงก็ได้เปิดภาพชัดๆที่ชาวเน็ตส่งมาให้เป็นนาทีที่หนุ่มเวียร์กับสาวคนใหม่